ตื่นเช้ามาก็ใช้เลยทันทีนะครับ และทุกคนมีเพียงคู่เดียวนั่นก็คือดวงตาครับ วันนี้นะฮะเรามีวิธีง่ายๆ เกี่ยวกับการดูแลดวงตามาฝากจากประสบการณ์ตรงของผู้ชายคนนี้ครับ น้องตะเกาข่าวของเรานั่นเองน้องตะสัวัสดีครับ
คร บสวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับน้องแป้งสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะโห ใกล้ตัวมากๆเจอกันอยู่ทุกวันเลย
ใช่ เรียกว่ารายการเพื่อนบ้านดีกว่า
นี่
ใช่ วันนี้คุณมาคนเดียวภรรยาคุณไม่ได้มาเหรอ
ภรรยาคือใครก่อน
คุณแพรรี่
แพรรี่เหรอตอนนี้ก็มีสามีเป็นตัวเป็นตนแล้ว
อ่า
ครับผม นี่แป้ง
ครับ
ค่ะ
เอาจริงๆนะพิธีกรอย่างเรานะน้องตะ
ใช่ครับไวตาเนเจอร์พลัสลูทีนซีแซนทีนครับ
ครับ
นี่ฮะเขาเป็นสารสกัดจากดอกดาวเรืองแล้วก็บิวเบอรี่นะดอกดาวเรืองก็ดีอยู่แล้วบิวเบอรี่นี้ทุกคนรู้ว่าบำรุงเรื่องของดวงตาแน่นอนนะฮะเ
ค่ะ
ครับ
ป็นอาหารที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างเองได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องทานเข้าไปเสริมเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับเขาจะไปช่วยยับยั้งเรื่องโรคจอประสาทตาเสื่อม
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ช่วยกรองแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์มือถือจาก iPad จากจอคอมพิวเตอร์
ค่ะ
และทำให้ประสิทธิภาพในการมองเห็นของเราเนี่ยมันดีขึ้น
อืม
อืม
นะฮะเพราะบางคนบอกว่ามองเห็นที่มืดก็ไม่ค่อยชัด
ใช่
บางทีตอนกลางวันก็ตาพร่าพี่เอกเคยเป็นใช่ไหม
เคยเป็นครับมันปรับไม่ทัน
ใช่
หนูก็เป็นแล้วนะตอนเนี้ยบ้างเป็น
ใช่ไหมฮะ
ใช่
บ้างใช่ค่ะ
บางทีอายุไม่เกี่ยวเลยนะคุณผู้ชมครับมันอยู่ที่ว่าเราใช้ดวงตายังไง
อ๋อ ค่ะ
อืม
แล้ววันนี้เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากคุณผู้ชมตามหน้าจออย่างนี้เลยทานง่ายมากพี่น้องแป้งวันละ1เม็ดเท่านั้น
นี่ทานง่ายไหม อ๋อเหรอ
อืม
วันละ1เม็ด
ง่าย
เพียงพอ
ง่ายๆเลยเพียงพอและอย่างที่บอกว่าเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ทานเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องกังวลเรื่องอันตรายเลย
ครับ
เข้าไปดูแลเรื่องของโรคจอประสาทตาเสื่อมนะครับกรองแสงสีฟ้าช่วยการมองเห็นให้ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วมั่นใจในแบรนด์ได้เลยคุณผู้ชมเห็นโลโก้แบบนี้ไวตาเนเจอร์ผลิตภัณฑ์ทุกตัวเขาพิถีพิถันมากเรื่องของการผลิตครับ
อืมนะ
อืมค่ะ
พี่ตะ
ครับ
ทานแล้วเป็นยังไงบ้างหลังทานอ่ะที่พอได้ทานแล้ว
โอ้โห คือพอเราลองกับตัวเองมันเห็นชัดมาก
ค่ะ
เออ
นึกออกไหมฮะบางทีเราออกจากสตูแล้วไฟแรงๆไปเจออากาศข้างนอกตาพร่าตา
ค่ะ
อืม
ล้าหลังจากนั้นไม่เป็นเลย
ครับ
ไม่เป็นเลย